เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Marvel Snap นั่นเองนะก็อยู่กันใน part ที่ 3 แล้วนะครับของช่องเรานะเกมนี้ โดยที่ในวันเนี้ยเราจะไปเล่นเหมือนเดิมนะครับคือช่วงนี้คือคันมือแล้วแบบอยากเล่น Marvel นะฮะ
Yeah, boy.
ถ้าเป็นในโทรศัพท์เนี่ยผมเล่นบ่อยเหมือนกันแต่ถ้าเป็นในคอมเนี่ยผมไม่ค่อยได้ on นะครับแต่ว่าวันเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาเล่นนะฮะโดยที่ผมมี challenge ตัวเองนะครับคือแบบอยากจะวัดว่าอีกฝ่ายเนี่ยจะเก่งได้เท่าผมหรือเปล่านะครับโลกใบนี้นะ Marvel Snap เนี่ยคือผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน โดยที่ในวันเนี้ยเราจะมาตั้งกฎของเรากันนะว่าผมเนี่ยจะ snap ทุกครั้งที่เล่นเลย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
นะครับ snap คืออะไร snap มันก็คือเป็นระบบที่ถ้าจะให้เปรียบง่ายๆเนี่ยมันก็คือระบบของการเดิมพันนะฮะ ถ้าเราคิดว่าเราได้เปรียบเนี่ยในช่วง late game อย่างเงี้ยเราสามารถ snap ได้นะครับมันก็จะได้เหมือนได้ของเพิ่มขึ้น2เท่าเลยอย่างนี้นะฮะ แต่อีกฝ่ายเนี่ยก็จะ snap ตอบเราได้เหมือนกันนะครับก็คือเป็น2เป็น4เท่าถ้าเราแพ้ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะศูนย์ไปเลยเราจะเสียแต้ม rank เนี่ย4เท่าเลยนะ แต่ว่าในวันนี้เราจะมา snap ตั้งแต่ช่วงเริ่มเกมกันเลยคือผมค่อนข้างมั่นใจพอสมควรนะว่าผมจะแบบตัวตึงอะนะวันเนี้ย แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็มีน้อง 2-3 คนนะ inbox กันเข้ามาบอกพี่เกมเนี้ยมันหนักเครื่องหรือเปล่าผมก็อยากจะรู้เหมือนกันคือเกมเนี้ยจริงๆมันก็ไม่หนักอ่ะ <laughs> คือมันเป็นไฟล์เล็กมากๆทุกคนแค่100กว่าเมกอ่ะคือมันเล็กจัดๆนะทุกคนก็คนไหนที่ความจำเครื่องไม่พอเนี่ยก็โหลดเข้าเครื่องได้นะครับแล้วก็สายฟรีเกมนี้ก็ค่อนข้างอยู่สบายนะคือมันไม่มีระบบกาชาไง คือมันมีแค่ระบบอัปเกรดการ์ดที่มันก็ไม่ได้เพิ่มความเก่งให้กับการ์ดอ่ะคือมันแค่เพิ่มกรอบให้มันวิงวิงให้มันสวยๆอะนะคนไหนที่สงสัยว่าเกมนี้เล่นยังไงก็ย้อนกลับไปดูคลิปแรกได้นะครับผมก็อธิบายหมดแล้วนะฮะคือเข้าใจง่ายนะครับแล้วอีกอย่างนี้จบไวด้วยเกมเนี่ยคือบอกเลยว่าของดีนะฮะเล่นฆ่าเวลาได้อะ <laughs> คือเล่นแบบตอนนั่งไม่รู้จะทำอะไรอะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานั่งเล่นมาเวลอะชิล <laughs> คือเพลินๆนะยันเช้ายันว่าง อ่ะมาผมจะใช้ deck เดิมเลยนะครับแต่ว่าผมจะเล่นแบบ snap ทุกตาวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจารหมีจะแพ้หรือเปล่าแต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมไม่แพ้นะคือ
<laughs> Yeah, boy.
ตึงๆพอสมควรแหละเกมเนี้ยไปครับผมนี่กดเล่นตรงนี้เลยนะนี่แล้วก็จะหาอีกฝ่ายไหนดูซิว่าใครจะเป็นแบบผู้กล้าที่จะมาโค่นจารหมีได้ในวันนี้มาครับผมออกมาเลยนะฮะเราก็โอ้การ์ด3ใบถือว่าค่อนข้างดีนะ ไหนดูซิว่า field แรกคืออะไร field แรกการ์ดที่ใช้6 Energy จะใช้1 Energy ลดลงโอเคลดลง1 Energy นะฮะมา ผมจะกด Snap เลยคือมั่นใจโคตรนะว่าของจริงขนาดไหนนะครับปลายตาแรกเราก็ลง Quicksilver ไปก่อนนะฮะคือลงอย่างเชิงไปก่อนเพราะว่าพลังต่อสู้2ไง มาครับผม โอเค snap ตอบอย่างนี้ก็ยังชอบเลยสิ Field ที่2นะครับซันดรานะการ์ดทุกใบจะมีพลังต่อสู้บวก1โอเคถ้าอย่างนี้เนี่ยผมจะลงตรงกลางที่แบบเป็นตัวตึงๆเลยอย่างเช่นเมดูซ่านะครับ เมดูซ่าเนี่ยค่อนข้างตึงถ้าลงพื้นที่ตรงกลางนะจบ turn มาอีกฝ่ายเขาน่าจะลงเมดูซ่าปะ ใช่ไหม turn นี้โอ้ไม่ใช่แฮะลงเป็นลิซาร์ดนะ เป็น effect continue ด้วยนะพลังต่อสู้-3เลยเหรอ ถ้ามี4ใบโอเค มันอย่างชอบเลยครับ มา อีกฝ่ายไหนดูซิว่า field ที่3คืออะไรสับการ์ดก้อนหิน5ใบเข้า deck ทั้ง2ฝ่าย
What?
อะไรวะ <laughs> อะไรวะ field นี้คืออะไรวะไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้ๆเนี่ย มันอยากได้อยากโดนผมจะลงทางซ้ายนะฮะเซนติเนลนะแล้วก็นี่เลยลงฮอกอายทางขวาคือผมค่อนข้างชัวร์ว่าอีกฝ่ายน่าจะกดผมไม่ลงอ่ะทรงเนี้ย
No.
มา จะไปเน้น2ช่องชัวร์นะอีกฝ่ายนะ ไหนดูซิว่าการ์ดใบนี้คืออะไรโอ้โห turn ที่4แล้วอีกฝ่ายนำผมอยู่2แต้มนะแต่ผมว่ายังก่อน ทุกคนเปิดตัวนะหากคุณไม่ลงการ์ดนี้ใน turn หน้าพลังต่อสู้บวก4เจสสิก้าโจน โอเค ลงช่องที่2เลยนะมาดิครับ ก็ลงเป็นสตาร์ลอร์ดนะอีกฝ่ายบวก9แต่ว่าผมก็บวก5เหมือนกัน คือผมจะไม่ลงใน turn หน้านะครับผมจะไปจบใน turn ที่6นะช่องกลางนะ มั่นใจจัดอะบอกเลยทรงเนี้ยมั่นใจจัดอะ มอบพลังต่อสู้ให้กัดต่อเนื่องของคุณบวก2นะ ไหนดูซิต่อเนื่องเหรอ เราไปลงช่องซ้ายบ้างนะ ช่องซ้ายเลย1ใบ ดีไหม ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่าเราไปลงอย่างนี้ดีกว่า ค่อนข้างมั่นใจแหละทรงนี้ทรงมั่นใจแน่นอน ไปฮะ คือผมจะเน้นช่องซ้ายคือผมน่าจะเอาชัวร์นะช่องซ้ายอ่ะมาสิครับเจสสิก้าโจนนะบวกไปเลย4แต้ม คือคุณจะมาวัดผมอย่างนี้มันอยู่ไม่ได้นะครับ มา เราก็จะนำเขาแล้วนะตอนนี้เรานำเขาแล้ว2ช่องนะครับช่องสุดท้ายนี่คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะโอ้โหแต่ว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะการ์ดในมือเนี่ยคือไม่มีตัวเป้งเลยทุกคน แต่ไม่เป็นไร นะครับไม่เป็นไรผมว่ายังได้อยู่ยังไหวอยู่นะอ่ะลงช่องตรงนี้ไปเลย1ใบ ดีไหม คิดว่าดีอยู่นะ ผมคิดว่าดีอยู่นะ อ่ะโอเคจบ turn นะฮะ มาดีครับอีกฝ่าย เขาจะลงวัดกันเลยสิครับมาตอนนี้ผม20แต้มเลยนะครับทุกคนอีกฝ่ายจะลงช่องขวานะครับเอาชัวร์นะหนึ่งช่องผมให้เขาไปเลยนะเพราะว่าช่องซ้ายเนี่ยผมชนะชัวร์แล้ว ให้เขาไปเลยนะครับ <laughs> เป็นไง โดนไปดิครับ snap นะฮะเรียบร้อยจารหมี นี่ขนาดการ์ดผมไม่ค่อยเก่งนะ แล้วก็การ์ดที่มันเป้งๆเนี่ยไม่ได้ออกนะครับก็อย่างเช่นการ์ดฮักแล้วก็ใบเนี้ย Abomination ก็ไม่ออกนะ นี่คือ Genius นะ39,759,759 ล้าน IQ ผมเนี่ยคือ Genius
เห็นไหม
รับรางวัลไปเลยแบบตึงๆ ผมนี่ snap เลยครับ มาตาที่2นะ มาไหนดูซิว่า field แรกคืออะไรนะอาคารเน็กเตอร์แบล็กเตอร์ดีเน็กเตอร์อะไรวะฝ่ายที่กำลังชนะในพื้นที่นี้จะบวกพลังต่อสู้3นะให้กับพื้นที่อื่นแสดงว่าเราต้องกด ไอ้พื้นที่เนี้ยตึงๆเลยนะฮะผมจะลงเป็น Quicksilver แบบชิวๆไปก่อนนะครับ1ใบจบ turn นะเอ้าลืมกด snap นะ เอาดิเพื่อนจะสู้ ได้ดิครับคุณจะสู้ผมนี่ไงผมขอแต้มก่อนนะบวก3มันจะบวกอัตโนมัติเลยนะทุก field นะไหนดูซิว่า field ที่2คืออะไรเกาะแห่งความเงียบ เอฟเฟกต์ต่อเนื่องที่นี่จะถูกปิดใช้งานแสดงว่าเราจะห้ามลงพวกแบบ continue effect ต่อเนื่องนะ ไปลง Sentinel ไปเลยแล้วก็จบ turn มาฮะ Iron Man เฮ้ยได้ Iron Man มานะครับตานี้ ถือว่าใช้ได้ โอเค Sentinel นี่คือแบบเสกตัวเองได้ด้วยโคตรโกง ตอนนี้ผมแต้มเป็นต่ออยู่ปะไม่ใช่วะอีกฝ่ายเป็นต่อวะทุกคนงี้มันอยู่ไม่ได้แล้วอีกฝ่ายเป็นต่อเนี่ย field ที่3คืออะไร เลมูเลียจะไม่เปิดตัวการ์ดใดๆใน turn นี้โอเค ถ้าอย่างนี้เนี่ยผมจะลงเป็นช่องนี้ทุกคนนะฮะ2ใบ เพราะว่าไอช่องเนี้ยผมจะเก็บไว้ลงตัวเป้งนะครับอีก2ตัวที่เหลือนะ ตอนนี้เขาก็ลงไปก่อนให้เขาลงไปก่อน คือเองจะมาลงอะไรอย่างนี้มันไม่ได้นะคือคุณคิดว่าคุณจะแบบจะมาเจอผมเหรอมันยากหน่อยนะไอ้หนุ่ม มาเขาคิดแล้วตอนนี้เขาคิดแล้วคือแบบคิดซึคิดซึคิดอะ จะลงอะไรต่อเปล่าลง Star-Lord ต่อนะ โอเค แต่ว่าผมไม่ลงนะก็คือ Star-Lord ก็คือแปก <laughs> แปกเอ้ยฮักมาแล้วฮักมาแล้วฮักตัวตึง นะฮะ เดี๋ยวก่อน โอเคเดี๋ยวผมจะลง safe safe ไว้แล้วกันและที่เหลือเนี่ยผมจะปิดด้วยฮัก คือให้ฝ่ายสะดุ้งเฮือกเลยจังหวะนี้ ไปครับผม แล้วเราก็จะลง Sentinel นะฮะ safe safe ไว้ ลงอย่างนี้เลยเพราะว่าไอตัวของ Star-Lord เนี่ยถ้าอีกฝ่ายลงใน turn นี้คือ safe safe นั่นแหละคือผม save ตัวเองนะฮะถ้าอีกฝ่ายลงเนี่ยจะบวก3แต้มคืออีกฝ่ายก็คือแบบ ต้องโดนน่ะตาเนี่ย ไป Sentinel ลงกลางนะฮะเห็นปะอีกฝ่ายลงช่องซ้ายจริงนะโอ้โหยิงเหรอทำอะไรได้วะเนี่ย โอเคแต่ผมบวก3นะเพื่อน มาแล้วก็ Sentinel ลงกลางนะเสกตัวเองลงมาได้ด้วย โอเค turn สุดท้ายแล้ว Snap ด้วยได้เลยคิดว่านายจะแบบชนะเราอย่างนั้นน่ะเลยผมจะลงฮักปิดฉากนะทุบให้แหลก ผมจะแหลกให้คุณแหลกเป็นขี้ ไป นี่ไงเราดูด้วย มาดิครับ วู้ วู้ เรียบร้อยนะฮะชนะ2ใน3 end game นี่ไงคุณจะแบบจะ snap กับผมเหรอ ผม snap ตั้งแต่ตาแรกเลยอ่ะคือโคตรมั่นใจมากๆอ่ะโอเคได้เศษ Sentinel เนี่ยเอาไปอัพได้ไป อัปเกรด ก็กรอบก็จะวิงวิงขึ้นนะเป็นกรอบสีเขียวนะนี่ โคตรเท่นะ Sentinel ตอนใน comic ผมก็ชอบเหมือนกันนะ Sentinel เนี่ยเป็นตัวที่เท่ตัวหนึ่งเนี่ย แล้วพอปลดล็อกก็จะได้โอดีนด้วย โอดีนก็เป็นตัวหนึ่งที่เก่งมากๆอีกหนึ่งตัวนะเป็นเอฟเฟกต์เปิดตัวก็คือตอนลงเท่านั้นจะเรียกความสามารถเปิดตัวของการ์ดใบอื่นด้วยนะฮะอย่างตึง ไปถัดไปเลย ผม snap ทุกตาไม่ต้องห่วง มาตาที่3ใครจะเป็นผู้กล้าจะมาโค่นบัลลังก์จารหมีในคลิปนี้ได้ผมจะ snap ก่อนเลยผมไม่สนด้วยเอาดิ snap เลย มารอบนี้การ์ดถือว่าโอเคนะ อ่ะฮะ ไปเราลง Ant-Man ไปเลยนะเพราะว่า Ant-Man เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ continue ทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะ ลืมอ่าน field <laughs> โอ้เดี๋ยวจาน39,759,759 ล้าน IQ ผมเนี่ยคือ genius
ก็พูดกันไปเรื่อย
คือแบบว่าแต่พูดไงลืมอ่าน field ไง ไหนดูดิ field ที่2รับการ์ดก๊อปปี้จากการ์ดในมือฝ่ายตรงข้าม1ใบ <laughs> แล้วคือตูลงไปแล้วไงประเด็นนะ Ant-Man นี่คือโยนเกมชัดเจนเกิน ไปครับผม ลงแก้เขินก่อนนะผมน่าจะลงฮักใน field นี้นะไม่ทันวะ ไม่เป็นไร ต่อให้เป็นไงจารหมีต่อให้อะครับทุกคน หมอนี่ <laughs> โมแต่พูด เพิ่มพลัง9หน่วยโอเคฮะ อ่ะช่องกลางเนี่ย ผมมีโอกาสลง Sentinel กับ Hawkeye ได้นะครับ โอเคฮะลงไป Sentinel 1ใบกับ Hawkeye จบ turn โอ้โหอะไรกันครับนี้ มา คือแบบเริ่มตึงนะอีกฝ่ายนะต่อเนื่องนะเพื่อน ฮึบนี่ไง Hawkeye ไง Hawkeye บอกว่าผมเล็งเป้าก่อนนะตอนนี้คืออีกฝ่ายเนี่ยมีแต้มเป็นต่อผมแล้วนะครับจากเอฟเฟกของ Mister Fantastic นะฮะแต่ว่าเราเนี่ยจะลงเจสสิก้าโจนนะฮะในตานี้ อ่ะลงไปเลยจบ turn เพราะว่าผมจะลงฮักในตาที่6เนี่ยตาสุดท้าย มาดิครับ ลง Sentinel นะ เพิ่มการ์ดด้วย เจสสิก้าโจนไปก่อน1ใบโอเคมาถึงตานี้เนี่ย เสียดายจริงๆวะว่าแบบ มัวแต่พูดไงจารย์หมีไง ลงไปเลยนี่คือตัวตึงของ deck ผมนะฮะ Abomination ไง ลงไป9ไง กดจบ turn ไปเลยรออีกฝ่ายเลย อีกฝ่าย snap เปล่าอู้โอเครู้เรื่องนะเขาจะกดผมเลยนะ White Queen เปิดตัวนะฮะเป็นจั่วก๊อปปี้การ์ดที่ใช้ energy สูงสุดในมือฝ่ายตรงข้าม1ใบ คือนายจะเอาฮักมาวัดกับเราเลย โอเคแต่ว่าตรงกลางผมว่าผมชนะชัวร์อยู่นะตรงกลางอ่ะ แล้วก็ตรงทางขวาผมว่าผมก็ชนะชัวร์เหมือนกันอ่ะทางขวา มา โอเคเอาฮักปิดฉากเลยดีกว่าไหมคือตอนนี้แต้มผมเป็นต่ออยู่ไงผมสามารถฮักปิดฉากได้ทุกคนนี่ไงกดอีกรอบหนึ่งได้ไหม <laughs> แม่งจะกด snap อีกรอบหนึ่งแต่แบบเกมบอกว่ายังก่อนจารย์หมีใจเย็น ไปครับผมฮักนะลงไปเลยจบแล้วอีกฝ่ายมันต้องจบแล้วจังหวะนี้
มันจบแล้วอนาคิน
มาครับผมเอาชัวร์เฮ้ยรู้จักฮักเปล่า มายังไง28ไม่ถึงครับ ไอรอนแมนจะมาแบบ28มันไม่ถึงอยู่แล้วผมชนะนะฮะ2 ใน 3 victory โอ้โหถึงผมจะลงการ์ด Ant-Man ผิดผมก็แก้เกมได้หรือว่านี่คือแบบจารย์หมีต่อให้หรือเปล่าทุกคนผมก็ไม่พูดไงไม่อยากบอกว่ะว่าผมต่อให้ไง
กูถามมึงจริงๆนะ
มา อัพฮอกอายไป วิงวิงไปฮอกอายโคตรเท่ ทำลายกรอบเป็นเขียว เขียวแรงฤทธิ์แรง3เท่าไปครับผมยอดเยี่ยม เรียบร้อยนะเนี่ยมันก็เป็นเกมที่ชิวๆคือแต่ละตาเนี่ยจบภายใน 2-3 นาทีอ่ะก็จบแล้วอ่ะคือมันสั้นมากนะมันจะวัดผลกันสั้นจัดๆนะ รับรางวัลไปเพื่อน mission วันนี้ก็เรียบร้อยนะภารกิจสำเร็จเรียบร้อยนะโอเคทุกคน วันนี้ก็ลงให้ดู3ตานะฮะเป็น3ตาที่เรียกได้ว่าเรากด snap เนี่ยตั้งแต่ turn แรกเลย คือแบบมั่นใจมากๆว่าเราจะชนะนะครับคือกด snap ไปเลยนะฮะ ก็จะได้รางวัลของ rank นะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม วันนี้นะพี่ก็ขอตัวไปเล่นในโทรศัพท์ต่อแล้วกันเพราะว่าในคอมเนี่ย <laughs> มันไม่ค่อยเก่งว่ะ <laughs> คือในโทรศัพท์ผมมีการ์ด combo เยอะมากนะแต่ผมไม่มีตัวเชื่อมแบบตัวเชื่อมโทรศัพท์ต่อคอมไงมาเลยเอาในโทรศัพท์เนี่ยมาในคอมไม่ได้แล้วผมก็ขี้เกียจย้าย ID ในโทรศัพท์ด้วยนะก็ไว้ค่อยไปต่อในโทรศัพท์แล้วกันจารย์หมีคนไหนที่เล่นเกมนี้อยู่เนี่ยแล้วมี combo อะไรเจ๋งๆเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันในใต้คลิปได้นะครับผมก็จะมาอ่านนะเผื่อไปปรับใช้กับ deck ของผมด้วยนะ โอเคประมาณนี้นะครับคนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้ากับเกม Marvel Snap นะสวัสดีผม
Let me show you how it's done.